ไม่กัดมึงหรอก
ไม่มันจะกัดกู ไม่กลัวหรอก
เวน
กลัวมันกัด
น้ำมะพร้าวปลอมนะครับ
ไอ้เหี้ย
น้ำมะพร้าวเอา
ปล่อยไหนดีวะ
น้ำประปาเทใส่นะครับผมกินหมดแล้วนะครับ
โยนใส่กล่องเครื่องเพชร
มันจะปล่อย
มึงเอาไปปล่อยในห้องน้ำนะเอ้ย
ไปกรอบบอกไฟเอาไปกรอบบอกไฟ
โอ้ยสัตว์
เทตีน
มันไม่อร่อยเนี่ย
กลับไปกินบ้านดีกว่า
มันสุ่มเลยมันหวานด้วย
หวานเหี้ยอะไรแม่งจืดเลยกับเหี้ยน้ำเปล่า
มันเอาเผาใส่
แม่งเทน้ำเปล่าใส่ให้กูน่ะ กูรู้เลย มันจะมีแบบหวานหวานหวานติดมานิดนึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยท้องเนี่ย เนี่ยเอาไปเลี้ยงมาจับ กูจับไม่เป็นน่ะ
จับคอจับคอมัน
ล่ อละขากทุยอย่างจืด อันนี้หวานกว่าเมื่อกี้อีก อันนี้อร่อยสุดแล้ว
กลับไปกินบ้านกู
มึงปล่อยอีกลูกหนึ่งดิ มึงเอาไปปล่อยบักสอง
ล่องแล้วน้ำเปล่า
ไอ้สัตว์
กูจะไปปล่อยอยู่ ปล่อยตรงไหนดีวะ
ไปปล่อยในห้องน้ำน่ะ
เกิดได้ปะ
ต้องเราปล่อยในห้องน้ำ
เอามันอยู่ที่ของมันไข่มันก็อยู่ในนั้น
กูจับวิชาโซลิว
ไข่มันก็อยู่ในนั้น
บอก
บักเฮงเห็นไข่มันอยู่
ว่า ให้บักไฟไปปล่อย
เออบอกไปต้องไปปล่อยมันใจบุญ
ไป
เอามาเดี๋ยวกูถ้ากูเตะลงนี่ กูเตะทิ้งด้วย
ต้องละเตะกูว่าไม่เตะหรอกครับวิ่ง
แล้ว
ว่า
ก่อน
มันเตรียมของไว้รอเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งอะ วิ่งเหมือน ว่าไอ้แพทอยู่มือมันอะมันโยนทิ้งอะ
ชวนไอ้แขกทิมซะหน่อยไอ้เหี้ย
บอกเลยโคตรนัว
น้ำมะพร้าวเยี่ยนี่อร่อยกว่าเมื่อกี้ยังเยอะ
ว่าอยู่ไฟมันจะมึงให้บอกไฟจับดู
เอาอีกลูกหนึ่ง ไม่ได้กินไหมบอกพี่
ได้กินหวาน
ไฟจับ
จับทำเหี้ยอะไรกูกลัวกูก็บอกว่ากูกลัวไอ้สัตว์
จับดู
เออมันไม่การ์ด
กูกลัวครับ
เคยดูแบ็คแมนไหม
กูกลัว
แบทแมนเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วย
เออเพชรมึงเล่าแบทแมนให้มันฟังดิ แบทแมน
โอ้ยเวน
มันกำจัดความกลัวอันละคัดดาวได้เพราะอะไร
แบทแมนกลัวค้างคาว
มึงไม่ได้กินน้ำมะพร้าวเลย
นิว
กินชกแรกใช่ไหม
อืม
อร่อยอยู่นะ
อืม
แบทแมนกลัวค้างคาว
ล่ออร่อย
ฮะ มันไม่อร่อยเนี่ย
ตอนแรกนะโคตรหวานเลย
อร่อยเคี้ยอะไรมันเอาน้ำเปล่าใส่ให้มันกิน
พี่บอกเลยนะ
ใครเอาน้ำเปล่าใส่
นี่
บักสองมันเอาน้ำเปล่าเทใส่เนี่ย
เออ
ฮะ
เออ
ใช่มันอร่อย
กูยื่นถูก อันนี้นะหวานกว่าอันเมื่อกี้อีกครับ
หวานโคตรอ่ะโคตรลูกนี้น่ะ
จืดครับจืดมึงลองกลับไปกินบ้านกูเด้อ
แล้วมันจืดหรือมึงหวานที่มึงกิน
ตัวที่มึงถืออ่ะโคตรจืด
เอาชนะ
มันร้องอันที่กูถือมันจืด
เอาชนะความกลัวด้วยความกลัว
บักทัดเอามาให้กูกูยกกิน
โคตรหวานเลยนั่นน่ะ
กูกินเกือบหมด
ลูกนี่
ไม่เห็นนะกูโพดทิ้งเนี่ยไอ้ที่
อยู่ไหนวะไอ้ที่วางอยู่ที่นี่น่ะ
แบบว่าน่ะไอ้เชี่ยไอ้ยิ้มเปื่อยๆนะมึงเห็นมันไหมมันยิ้มอยู่น่ะ
บักฟีเป็นคนกินคนแรก
แล้วมึงว่าอะไร
ไม่ใช่
แล้วมันเอามาให้บักทัดกิน
ว่ามันเอาน้ำใส่อีก
กินคนแรกนะบักเพชร
ไม่ตอนพวกมึงกินเสร็จปุ๊บมันจะเอาน้ำใส่มึงดูมันยิ้มเปื่อยนะมันไม่ได้กระดิกเคียอะไรเลยน่ะ
กินคนแรกนะบักเพชร
แต่กูถือ
คนสองอะกู
แต่
มึงดูน่ะ
กูถือ
มึงดูมันมึงดูมัน
โคตรกุย
เอ้าบักบีมแต่กูถือและบักสองมาจากกู
มึงกลัวกับแก้อยู่ครับมึงจะไปรู้อะไรเบน
แล้วกูถืออยู่
ชนะความกลัวด้วยความกลัว
แล้วน้ำมะพร้าว
กลายเป็นแบ็คแมนมึงจะกลายเป็นตุ๊กแก
ไอ้ลูกนี่น่ะหวานสุด
อันนี้นะหวาน
โคตรจืด
มึงจะกลายเป็นตุ๊กแกเมียน
กูแดกจนหมดน้ำมันอ่ะ
มึงจะปีนกำแพงได้
รู้ละกูจะไปปล่อยไหน รู้ละไม่ให้บักวลิตกลัว
คอควาย
นู่นไปปล่อยนู่น
กระเป๋ามัน
มึงไปปล่อยไว้ในนั่นนะครับ ในห้องน้ำน่ะ
มาทำเหี้ย ไปปล่อยเลย
เออไปหาพ่อบอกพี่พ่อบอกพี่บอกกูอยู่
มันสู้เลยเนี่ยพี่
มันตัวน้อยบอกห้านี่
สอง
นู่นเอาไปไว้ตรงนู่นน่ะ
สอง
ตายพอดีอ่ะ
ไปขายได้เงินด้วย
ฮะ
ไปขายได้เงินด้วย
ไม่รู้
แต่ว่าใส่ไม่ดี ใส่ตรงนี้ไว้
มันสู้เลยเนี่ยพี่
เอาไปใส่ทำเหี้ย
ก็ใส่ไว้
ไม่จะเอาไปปล่อย
เออใส่ไว้
หาอะไรมาใส่
ใส่ไว้ทำไม
ใส่แล้วก็ไปปล่อยทีหลังจะถือไว้อย่างนี้ตลอดเลย
เออใส่ไว้เอาไปปล่อยถือไว้นะ ปล่อยลงไปลึกๆ
เออ
ไอ้ที่นี่มองละไอ้ที่นี่มองละ
มึงไม่เอาไปเก็บไว้ในห้องน้ำเลยวะ
มันรวมกับ
ที่ว่าไปกัดปลา ปลาออกก่อน
ใครจุกเอาปลากระชูกดีเลย ว้าว สัตว์มันไต่ขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไปดิ เดน
กูวิ่งผ่าน
ไปอยู่ไหนนะ
เอาล่องแน่ไอ้สัตว์
มึงไม่ให้มันเข้าไปในห้องน้ำเหมือนเดิมเลยวะ
บีม
มึงเอาไปใส่กับไอ้เหี้ย มึงบ้านะบักเผ็ดเนาะ
เป็นพิกแมน